สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ โดนเต็มเต็มกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีตำแหน่งคลังขีปนาวุธ จุดปล่อยจรวด และฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใน Lebanon เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี และกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลเริ่มปฏิบัติการภาคพื้นดินต่อกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใน Lebanon แล้ว จัดหนักจัดเต็มใส่ไม่ยั้ง และโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลถล่มปลิดชีพแกนอาหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในซีเรียดับสยองคารถ และกองร้อยรถไถอิสราเอลบุกเล่นงานและทำลายบ้านของกลุ่มก่อการร้ายที่อยู่ในเขตเวสต์แบงก์อย่างต่อเนื่องใส่ไม่ยั้ง เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาส Hezbollah อิหร่านและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ถึงแม้ว่าจะถูกปลิดชีพผู้นำสูงสุดของ Hezbollah ไปแล้วนะครับ แต่ยังมีความสามารถในการยิงจรวดโจมตีพื้นที่ของประเทศอิสราเอลได้อยู่เลยนะครับ แต่ก็ถูกกองทัพอิสราเอลสามารถใช้ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานไอรอนโดมสกัดได้แทบหมดนะครับ ไม่สามารถทำอันตรายประเทศอิสราเอลได้นะครับ และกองทัพอิสราเอลจึงได้ตรวจหาเครื่องยิงจรวดและคลังอาวุธคลังขีปนาวุธของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah พบว่าตั้งอยู่ไม่ไกลจากสนามบินเบรุตเท่าไหร่นะครับ ที่กองทัพอิสราเอลได้ส่งเครื่องบินรบเทพมายิงถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยินไปที่กองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่ากองทัพอิสราเอลระบุว่าได้ทำลายคลังขีปนาวุธจากพื้นสู่อากาศที่กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah เก็บไว้ใกล้สนามบินนานาชาติเบรุตในการโจมตีทางอากาศเมื่อช่วงวันที่ผ่านมานะครับ โดยกองทัพอิสราเอลกล่าวว่าโกดังที่เก็บขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานขั้นสูงของ Hezbollah นั้นอยู่ห่างจากสนามบินเบรุตประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้น ขีปนาวุธจากพื้นสู่อากาศเป็นภัยคุกคามต่อน่านฟ้าสากลสำหรับเครื่องบินโดยสาร และสามารถโจมตีเครื่องบินใดๆที่บินอยู่ในน่านฟ้าของ Lebanon ได้กองทัพอิสราเอลกล่าวนะครับ จึงนำมาสู่การทำลายคลังขีปนาวุธคลังแสงของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่อยู่ไม่ไกลจากสนามบินนานาชาติในเบรุตที่อยู่ห่างแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะครับพี่น้อง ส่งผลให้มีภาพวิดีโอตามภาพวิดีโอที่ปรากฏนะครับ ที่แสดงเห็นถึงการระเบิดอย่างรุนแรงหนักหน่วงและแม่นยำตามภาพวิดีโอที่เห็นเลยนะครับพี่น้องรุนแรงมากจริงๆนะครับและเป็นการระเบิดอย่างรุนแรงด้วยเพราะว่าเป็นคลังขีปนาวุธคลังแสงของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ทำให้มีการระเบิดกันต่อเนื่องนะครับที่ถูกระเบิดเจแดมของกองทัพอิสราเอลระเบิดถล่มคลังแสงยักษ์ของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah แห่งนี้แล้วทำให้ขีปนาวุธของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ระเบิดต่อเนื่องนะครับจึงทำให้มีลูกไฟขนาดใหญ่อย่างภาพที่เห็นเลยนะครับและกองทัพอิสราเอลระบุเพิ่มเติมว่าได้โจมตีสถานที่อื่นๆนะครับที่เป็นหน่วยต่อต้านอากาศยานของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่ใช้ทั่ว Lebanon ในช่วงวันที่ผ่านมาด้วยนะครับทั้งเวลากลางคืนและกลางวันนะครับแต่หลักๆจะโจมตีช่วงกลางคืนนะครับช่วงเวลาที่ มองไม่เห็นท้องฟ้านะครับพี่น้องจะได้กำจัดกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ได้ง่ายขึ้นนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่เห็นที่มีแสงลุกจ้าเลยครับตำแหน่งของประเทศ Lebanon ที่เป็นฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่กองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งสัตตุ้มสัตตุ้มอย่างต่อเนื่องแบบนี้ครับพี่น้องมองไกลๆเรายังเห็นว่ารุนแรงมากขนาดนี้นะครับอยู่ใกล้ๆคงจะแรงมากน่าดูนะครับและคาดว่าทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่น่าจะเหลือแต่ริ้วล้อของ Hezbollah ครับเพราะว่าผู้นำถูกปลิดชีพไปแทบหมดแล้วนะครับดับเกลือนดับสยองเพราะโดนโจมตีหนักมากจริงๆนะครับพี่น้องโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ขนาดโจมตีหนักหน่วงขนาดนี้กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ยังยิงจรวดยังใช้โดรนนะครับส่งโดรนมาโจมตีประเทศอิสราเอลได้อยู่เลยนะครับสงสัยจะถูกอิหร่านเสี้ยมไว้นะครับเสี้ยมให้ต้องโจมตีอิสราเอลต่อไปนะครับเพื่อตายแทนอิหร่านว่าอย่างนั้นนะครับส่งผลให้งานนี้กลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ก็เละตุ้มเป๊ะแบบนี้นะครับพี่น้องถูกกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีอย่างต่อเนื่องทางคลังแสงจุดปล่อยจรวดรวมถึงฐานที่มั่นนะครับแม้แต่ชั้นใต้ดินก็ยังไม่รอดนะครับสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah หรือตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ถูกกองทัพอิสราเอลจัดหนักจัดเต็มอย่างต่อเนื่องแบบนี้เรื่อยมานะครับส่งกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือมัจจุราชในนรกต่อไปอย่างต่อเนื่องอีกแล้วจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezbollah เองที่อยู่ดีไม่ว่าดีมาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนนะครับสุดท้ายไม่ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลได้เผยแพร่ภาพวิดีโอบางส่วนนะครับแสดงให้เห็นกองกำลังภาคพื้นดินของกองทัพอิสราเอลเริ่มปฏิบัติการภาคพื้นดินโจมตีกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในประเทศ Lebanon บ้างแล้วนะครับพี่น้องที่กองทัพอิสราเอลได้เผยแพร่คลิปวิดีโอออกมาและระบุว่าเป็นกองพลที่ เก้าสิบแปด ของกองทัพอิสราเอลนะครับซึ่งเป็นหน่วยรบพิเศษที่ประกอบไปด้วยทหารพลร่มและหน่วยคอมมานโดเป็นผู้นำในการปฏิบัติการภาคพื้นดินในช่วงกลางคืนใน Lebanon ที่เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้โดยกองพลร่มและกองพลคอมมานโดได้เข้าร่วมกับกองพลยานเกราะที่เจ็ดนะครับร่วมมือกันนะครับหลังจากเตรียมความพร้อมสำหรับปฏิบัติการภาคพื้นดินต่อกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับซึ่งเตรียมพร้อมอย่างเข้มข้นมากๆนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาและนำมาสู่การสั่งการจากผู้นำอิสราเอลนะครับให้เริ่มปฏิบัติการภาคพื้นดินต่อกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในทางตอนใต้ของประเทศ Lebanon เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับโดยก่อนหน้านี้นะครับกองพลที่ เก้าสิบแปด ของกองทัพอิสราเอลนั้นได้ปฏิบัติการในฉนวนกาซาเป็นเวลาหลายเดือนท่ามกลางสงครามกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและในเมื่อโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจนแทบหมดไปแล้วนะครับฮามาสถูกกำจัดอย่างต่อเนื่องไปจึงได้สั่งการและมีคำสั่งให้กองพลที่ เก้าสิบแปด นำทัพในการโจมตีกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ต่อเนื่องในพื้นที่ของประเทศ Lebanon นะครับเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ให้สิ้นซากต่อไปนะครับที่กองทัพอิสราเอลเผยแพร่คลิปวิดีโอออกมาบางส่วนนะครับว่ากองทัพอิสราเอลส่งกองกำลังภาคพื้นดินที่นำโดยกองพลที่ เก้าสิ แปด และกองพลอื่นๆนะครับบุกถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในทางตอนใต้ของ Lebanon เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ระบุว่าผลงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับบุกพื้นดินต่อกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ใน Lebanon ถึงขั้นไหนแล้วนะครับพี่น้องก็ต้องรอดูจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปนะครับว่ากองทัพอิสราเอลส่งกองกำลังภาคพื้นดินบุกถึงขั้นไหนแล้วนะครับและกำจัดกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ได้กี่คนแล้วก็ต้องรอดูให้กองทัพอิสราเอลนั้นรายงานผลอีกครั้งหนึ่งนะครับรายการต่อมานะครับเป็นภาพเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลส่งโดรนโจมตีนะครับปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายในประเทศซีเรียเลยนะครับพี่น้องที่คาดว่าน่าเป็นกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นะครับที่ถูกโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลยิงจรวดโจมตียานพาหนะของเขาจะทำให้ดับสยองคารถไปเลยทีเดียวนะครับตามสำนักข่าว เอส เอ เอ็น เอ ของรัฐบาลซีเรียก็รายงานเช่นกันนะครับรายงานโดยอ้างแหล่งข่าวทางทหารว่าการโจมตีทางอากาศของกองทัพอิสราเอลเมื่อคืนนี้ใกล้กับกรุงดามัสกัสส่งผลให้มีผู้ก่อการร้ายเสียชีวิตไปสามคนและบาดเจ็บไปเก้าคนนะครับตามรายงานข่าวและมีภาพวิดีโอช่วงสั้นๆครับทำให้เห็นว่ากองทัพอิสราเอลโจมตีได้จริงๆส่งกลุ่มก่อการร้ายศัตรูของอิสราเอลไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระราหรือมัจจุราชในนรกต่อไปนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองเพราะว่าไม้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับรายการสุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลก็นอกจากจะโจมตี Hezbollah ฮามาสแล้วก็ยังมาโจมตีพื้นที่ในเขตเวสต์แบงค์นะครับที่เป็นที่ตั้งของกลุ่มก่อการร้ายในเขตเวสต์แบงค์ที่เป็นกลุ่มญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์หัวรุนแรงนะครับที่กองทัพอิสราเอลส่งกองร้อยรถไถหรือกองร้อยแทรกเตอร์นะครับรวมถึงรถปราบดินมาทำลายตำแหน่งของบ้านของผู้ก่อการร้ายเหล่านี้นะครับและส่งกันมาหลายคันด้วยนะครับที่มีภาพวิดีโอบางส่วนแสดงให้เห็นว่ารถปราบดินหรือกองรถไถนะครับแอดมินตั้งเองนะครับพี่น้องแต่เป็นขบวนรถปราบดินนะครับมาทำลายบ้านของกลุ่มก่อการร้ายชั่วร้ายเหล่านี้ให้สิ้นซากต่อไปนะครับเพื่อไม่ได้เปลืองกระสุนของกองทัพอิสราเอลนะครับเพราะว่าเอารถปราบดินเหล่านี้มาทำลายฐานที่มั่นและบ้านของกลุ่มก่อการร้ายรวมถึงเก็บกู้ระเบิดที่อาจจะอยู่ในถนนหรือพื้นดินต่างๆนะครับที่กลุ่มก่อการร้ายอาจจะมาดักเล่นงานทหารอิสราเอลก็เป็นได้จึงใช้รถปราบดินมาช่วยในการเก็บกู้ระเบิดเหล่านั้นด้วยนะครับเราคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อให้พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ